เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กองกำลังผาเมือง โดยหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด กองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง จัดกำลังพลร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ ร่วมกิจกรรม โครงการวันคล้ายวันสวรรคต และวันสำคัญของชาติ โดยจัดกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาแหล่งน้ำ และกำจัดผักตบชวา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ เทศบาลตำบลเวียงเชียงของ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยมีนางสุกัญญาที่ปรึกษา นายกเทศมนตรีตำบลเวียงเชียงของ เป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย คน มนูพุทธิมูลรายงาน